แสบจัดเวียดนาม ล้อพิมพิชยา หลังชนะวอลเลย์บอลหญิงไทยครั้งแรก เวียดนามเหน็บพิมพิชยาก๊กรัมย์ หลังงัดฟอร์มเก่งชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครั้งแรก วันที่ 11 สิงหาคม 2568 ควันหลงหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม เอาชนะทีมชาติไทย 3-2 เซต ศึกซีวีลีก 2025 สัปดาห์ 2 ถือเป็นการเอาชนะลูกยางสาวไทยได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ทำเอาแฟนลูกยางเวียดนามแห่ฉลองกันยกใหญ่ ล่าสุดเพจวอลเลย์บอลเวียดนามทำภาพล้อเลียนคอมเมนต์ของพิมพิชยา ที่ตอบกลับใส่แฟนลูกยางเวียดนามว่า "I'm a woman" แปลว่าฉันเป็นผู้หญิง หลังมากล่าวหาว่าเล่นสกปรก ด้วยการนำภาพเหงียนถิบิ๊กตะเบียน หรือตู้เย็น ชี้นิ้วไปถามเพื่อนร่วมทีมอย่างดวนถิลามอาว พร้อมใส่โค้ดคำพูดว่า คนนี้เป็นใคร ก่อนที่โค้ดคำพูดของดวนถิลามอาว จะตอบว่า "I'm a woman" โปรแกรมต่อไปของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม คือศึกชิงแชมป์โลก 2025 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ อยู่กลุ่ม G ร่วมกับโปแลนด์ เยอรมนี และเคนยา
รู้สาเหตุวอลเลย์บอลหญิงไทยแพ้เวียดนาม เพราะดาวตบแค่คนเดียวเอาไม่อยู่ ตบไปคนเดียว 45 คะแนนในแมตช์เดียว ควันหลงหลังผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก 2025 เลก 2 ณ ประเทศเวียดนามเจ้าภาพ คู่ชิงชนะเลิศ พบกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ปรากฏว่าทีมชาติไทยแพ้ไป 3-2 เซต 25-22 26-24 17-25 22-25 16-14 ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ แม้ว่าจะออกนำก่อน 2 เซตแรกก็ตาม ทั้งนี้เมื่อตรวจสอบผลการทำคะแนน พบว่าคะแนนรวมสูสี 107-104 คะแนน ทีมชาติไทยทำคะแนนจากการตบ 72 คะแนน บล็อกทำได้ 6 คะแนน เสิร์ฟทำได้ 2 คะแนน ขณะที่เวียดนามตบทำได้ 72 คะแนน บล็อกทำได้ 3 คะแนน เสิร์ฟทำได้ 1 คะแนน ดูเผินๆแล้วสูสีไม่เสียเปรียบกันมาก ทว่าเมื่อดูผลการทำคะแนนรายบุคคล สามประสานแนวรุกอย่าง ชัชชุอร อัชราพร และพิมพิชยา กระจายทำคะแนนได้ดีมาก พิมพิชยา 25 แต้ม ชัชชุอรทำได้ 19 แต้ม และอัชราพร 17 แต้ม ส่วนทีมชาติเวียดนามผู้เล่นหมายเลข 10 เหงียนถี่บิกตะเวียน หรือที่คนไทยเรียกตู้เย็น แบกเกมบุกอยู่คนเดียว 45 แต้ม มีเปอร์เซ็นต์การตบสำเร็จสูงถึง 55.26% ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งมาก เพราะแม้แต่ตัวตบระดับโลกก็น้อยมากที่จะเล่นนัดเดียวทำคะแนนได้สูงขนาดนี้ นี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้ทีมชาติไทยเพลี่ยงพล้ำ เวียดนามมีเกมรุกที่มีประสิทธิภาพสูงมาก โดยเฉพาะจากบิกตะเวียน จุดอ่อนของไทยในนัดนี้คือ ใช้เกมบล็อกปิดลูกตีของบิกตะเวียนแทบไม่ได้ผลเลย หลังการแข่งขันบิกตะเวียนคว้าไป2รางวัลใหญ่คือ MVP ผู้เล่นทรงคุณค่า และตำแหน่งบีหลังยอดเยี่ยมด้วย ด้านโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรโค้ชทีมชาติไทย เปิดใจหลังเกมแพ้เวียดนามว่า เราทราบกันดีกว่าเป็นเกมที่หนัก เล่นในบ้านเขาด้วย เขาก็เต็มที่ วันนี้ทีมเวียดนามเขาก็พยายามจะสู้เราอย่างเต็มที่เลย โดยใช้ key player หลักของเขาสู้กับเรา จริงๆ แล้วนักกีฬาเราก็รู้กันอยู่ทุกคน พยายามเต็มที่แล้ว ก็ขอชื่นชมทุกคน เสียดายที่เราไม่สามารถคว้าชัยชนะได้ เราต้องไปศึกษากันให้รอบคอบ เพื่อเตรียมเล่นชิงแชมป์โลกและซีเกมต่อไป ซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้ เราก็ได้เห็นนักกีฬาหลายคน แสดงศักยภาพของตัวเองได้ดี การเล่นก็เป็นไปตามแผนที่วางไว้ เพียงแต่ไม่สามารถชนะเวียดนามได้ โค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รับยังไม่เคยเห็นนักกีฬาคนไหนทำแต้มมากเท่าเหงียนถี่บิกทเวียน หรือตู้เย็น ทัพลูกยางสาวไทยเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย หลังเสร็จสิ้นภารกิจศึกวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีกนัดสุดท้ายของสนาม 2 ที่ประเทศเวียดนาม ซึ่งเมื่อวานนี้ทีมชาติไทยลงเล่นเกมสุดท้ายแพ้ให้กับทีมชาติเวียดนาม 3-2 เซต โดยเมื่อวานที่ผ่านมาทีมชาติไทยปิดเกมไม่ลง แม้นำ2-0 เซต แต่กลับถูกทีมชาติเวียดนาม พลิกสถานการณ์ตีเสมอ 2-2 ก่อนพ่ายในเซตสุดท้าย 16-14 แต้ม ทำให้เวียดนามคว้าแชมป์ซีวีลีกเป็นครั้งแรก อย่างไรก็ตามโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร โค้ชทีมชาติไทย เผยความรู้สึกถึงการแข่งขันเกมดังกล่าว พร้อมเผยถึงเหงียนถี่บิ๊กทะเบียน หรือตู้เย็น ผู้เล่นคนสำคัญของทีมชาติเวียดนาม ที่เป็นตัวแปรสำคัญของเกมนี้ เป็นเกมการแข่งขันนะครับ นักกีฬาของเวียดนามน้องเขาเหงียนถี่บิ๊กทเวียน ก็ทุ่มเทให้กับการแข่งขันอย่างเต็มที่ เพราะแข่งในบ้านเขา ทางยุทธวิธีในการเล่น เขาก็จะเป็น key player หลัก ตบไปประมาณ 72 ครั้ง ได้ 41 แต้ม ก็ถือว่าเป็นแต้มที่เยอะมาก ในเซตที่ 5 ตบไปทั้งหมด 15 ครั้ง ได้มา 10 แต้ม ก็ยังไม่เคยเห็นว่าใครที่สามารถทำแต้มได้จากการตบได้มากขนาดนี้ ถือว่าเขาเป็นนักกีฬาที่มีความสำคัญกับทีมเวียดนาม และค่อนข้างโดดเด่นมาก เราพยายามเล่นกันอย่างเต็มที่ ชื่นชมสปิริตของนักกีฬาทุกคน และพยายามที่จะเอาชนะให้ได้ แต่ก็เสียดายที่เรายังไม่เข้าถึงเป้าหมายในสัปดาห์นี้ เหลืออีกนิดเดียวเกือบจะทำได้ แต่ทุกคนยังมีขวัญและกำลังใจที่ดี และยังมีความมุ่งมั่นที่ดีสำหรับการเตรียมตัวไปแข่งขันชิงแชมป์โลก โค้ชอ๊อตตัดสินใจแล้วหลังวอลเลย์บอลหญิงไทย ชวดแชมป์ซีวีลีก ก่อนลุยศึกชิงแชมป์โลกที่ไทยเป็นเจ้าภาพ วันที่ 11 สิงหาคม 2568 โค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ให้สัมภาษณ์หลังกลับมาถึงประเทศไทย หลังจากจบศึกวอลเลย์บอลหญิง BYD ซีวีลีก 2025 สัปดาห์ที่ 2 ที่ประเทศเวียดนาม วอลเลย์บอลหญิงไทยจบรายการด้วยการแพ้เวียดนามครั้งแรกในประวัติศาสตร์ 2-3 เซต และพลาดแชมป์ซีวีลีกเป็นครั้งแรก หลังได้แชมป์ 8 สนามติดต่อกัน นับตั้งแต่เริ่มจัดรายการนี้เมื่อปี 2019 ส่วนรายการต่อไป วอลเลย์บอลหญิงไทยจะลงแข่งขันในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ ระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม ถึง 7 กันยายนนี้ โดยโค้ชอ๊อตเผยแผนเตรียมทีมเบื้องต้นในช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว โค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรกล่าวว่า เป็นเรื่องดีที่ตอนนี้เราไม่มีนักกีฬาบาดเจ็บเลย จากการแข่งขันที่ผ่านมา สิ่งที่ต้องปรับคือยุทธวิธี บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีก็เพิ่งจะเล่นได้และเล่นได้ดีด้วย เราก็มีนักกีฬาหลายคนที่ฟื้นฟูดีขึ้น ทั้งไก่วิมลรัตนพันธ์ เตยหัตถยาบำรุงสุข แนนทัดดาวนึกแจ้ง เราคงต้องปรับยุทธวิธีในการเล่นแต่ละตำแหน่ง แล้วก็แผนการเล่นที่จะแข่งขันกับอียิปต์ สวีเดน เนเธอร์แลนด์ ช่วงก่อนที่จะแข่งชิงแชมป์โลก เรามีการประสานงานมาจาก 2-3 สมาคม แต่ว่านายกสมพรใช้บางอย่างได้ตอบตกลงแล้วว่า เราจะฝึกซ้อมร่วมกับทีมชาติจีน และมีเกมอุ่นเครื่อง 1 นัด น่าจะวันที่ 18 หรือ 19 สิงหาคมนี้ ก็เป็นโอกาสครบรอบ 50 ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและจีนด้วย ส่วนทีมอื่นก็ติดต่อมาขอลงเล่นเกมอุ่นเครื่องกับเราด้วย แต่ดูเวลาแล้วอาจจะไม่ได้ เช่นยูเครน หรือแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกา ซึ่งตอนนี้แผนเตรียมตัวของแต่ละทีมก็แตกต่างกัน เวลาอาจจะไม่ลงตัว เราจะเก็บตัวฝึกซ้อมที่การกีฬาแห่งประเทศไทย เพื่อทำทุกอย่างให้มันพร้อม 10 วันนี้เราจะปรับการฝึกซ้อมทางร่างกาย เป็นแบบเน้นความเร็ว ความคล่องตัวมากขึ้น เพราะเราได้ความแข็งแรงที่ดีมาในระดับหนึ่งแล้ว และคุยกันต่อในเรื่องที่ต้องปรับปรุงแก้ไข คิดว่าทุกคนจะเต็มที่กับชิงแชมป์โลกครับ